สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮัลโหล หรือได้ยินไหม ครับสวัสดีครับ ฮัลโหล หรือได้ยินไหม
พี่มาร์ค
ว่าง่าย
ได้ยินไหม
ผมเก็บหมด market เลยพี่ พี่มาร์ค
ว่าง่าย ใช่เลยใช่เลย
ผมเก็บ หมด market แล้วมันก็ protect ประชาร์จภูมิสองตัวตายเลยโคตรเซ็ง QB ด้วยอุตส่าห์ยิง QB แตก
QB พี่นะ
ใช่อะ
เออพี่เอาลงไปอีกกระบอกหนึ่ง
แล้วมันก็ protect ประชาร์จภูมิสองตัวตายเลยโคตรเซ็งโอ้มันดิสหมด market เลยว่ะ QB แตก
QB พี่นะ
มันดิสหมด market เลยอะ เหลือแต่ market ตัวเดียวเอง
ภูมิดิดยังอ่ะ
ตาย
User entered your channel.
ใครขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
เต๋
อืมเหรอ ฮะ เดี๋ยวออกไป เหรอ โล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 
ว่าไงครับผม
เออ
ใครเล่นบ้างมา
ผม stream อยู่เนี่ย
stream อะไร
Warz DDz เนี่ย
ดีแซด
พี่ตีเมาอ่ะพี่ตี
ออกแค่นี้
พรุ่งนี้ไปแล้วนะเว้ย
ฝากเข้าไปดูใน stream ผมหน่อยดิเห็นนะเมียเห็นไหม
เดี๋ยวครับใจเย็น ใจเย็นๆก่อน
หวัดดีหนึ่งคนเพราะว่า
เดี๋ยวผมดู
เลอันใครอ่ะ
ไม่ใช่ผมแล้ว
ไม่รู้นะใครดูอยู่
ผมยังไม่ได้เข้า stream พี่เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมจัดไป
เข้าแล้วเด็กใหม่ครับ
อันหนึ่งครับ
วอซีดีดีแชทเด็กใหม่ครับ
ฝากแชร์ลิงก์ stream หน่อยนะครับ
เดี๋ยวกดติดตามแป๊บกดไลค์ด้วย
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวพิมพ์เลยพิมพ์ก่อน เนี่ยแหละ
<laughs> จุดจุดจุดก็มา
กับผมเนี่ย
โยนลิงก์ให้หน่อยดิ
จุด
เป็นไง stream มันยังไงเป็นบอกพี่หน่อยเดี๋ยวมัน มันกระตุกอะไรยังไงไหม
มันไม่ยังไง
โยนลิงก์ให้หน่อยโยนลิงก์ให้หน่อยครับ
มันกระตุกไหม
มันไม่แหลกอ่ะมันไม่ พี่ลองเล่นดิผมไม่รู้อ่ะ
ไหนส่งให้ใคร
ลองเล่นพี่ลองเล่นกันดิ
เนี่ยโยนลิงก์หน้าธรรมดาเลย
โอเคโอเค
หน้าเนี่ย
โอเค
พี่ตีเสียงดังนะพี่ตี
ฝากดูแป๊บนึงนะว่ามันกระตุกอะไรยังไงไหม
พี่ตีเขาเสียงดัง
เข้าไปวิ่งเล่นเลยเข้าไปวิ่งเล่นเลย
ได้ได้
ดูงี้ผมไม่รู้ ใครวะ อะไรมันมาดีเฮาวิดีโออะไรวะ พี่ตีเสียงดัง
โอ้ยใครเปิดไมค์วะเยอะเสียงดังว่ะ
เสียงดัง
ไม่เขาชอบลั่นแบบนี้แหละปกติ
แมปอันนี้เป็นไงวะ อะไร Hot Z1 เนี่ย
เดี๋ยวพันลากพี่ตีลงไปทีเย็ดล่างเลยเดี๋ยว
มันเป็นยังไงวะเซิร์ฟที่ต่อจาก Eco อ่ะ V2 อ่ะ
ฟาเดลอะเหรอ
ฟอร์เดลไม่ใช่เหรออ่านไงออสแฮดวัน
ไม่ใช่ ถามว่าเซิร์ฟมันเป็นยังไงที่ต่อจาก Eco PVP 2อ่ะ
ก็เป็นเซิร์ฟปกติอะแบบ
มันเป็นเซิร์ฟ คล้ายๆลักกี้อะ
แต่มีบ้านด้วยมีบ้านไม่ใช่
แต่มันมีบ้านมีอะไรพวกนี้
น่าเล่นอยู่น่าเล่นอยู่ลองลงไปเลย
ไปเดี๋ยวปะ
ลงละ
เนี่ยเดี๋ยวผมรอดู stream เนี่ย
เราดูหน่อยดูให้หน่อยว่ามันกระตุกอะไรยังไงไหม
เองลงไปก่อนเลย เออ เออ
ฝากแชร์ลิงก์หน่อยนะ
ตายวะ
เสียงเด้งเกมอะไรดังไปก็บอกหน่อย
ได้ได้ได้ ขอปิดกันหน้าเอ้ยขอปิด TS ก่อนนะ
ได้ได้
ดูใน stream ก่อน
อุ้ยโอ้โหอะไรวะเขาสะพายเหรอ เออกดเลยเลื่อนโคตรเด้งเลย พีนาอูมีเอ้ยโพสดิ คิวบีตาย
โอ้ยเฮีย
นี่คิวบีตาย โหเอ็นอย่างแรงอ่ะมันเคาะตายห่าหมดเลย
เอ็นแม่งแรงจริง
อย่าเซิร์ฟบังเกอร์อันตายแน่นอนไม่มีบังเกอร์วัดกับเอ็น
พี่โนเล่นเซิร์ฟแท้ไหมพี่ ไม่เล่น
ปรับเสียงใน OBS ขึ้นหน่อยดิ
ไม่เล่นครับไม่เล่นครับฮะอะไรนะ
ปรับเสียงใน OBS ขึ้นหน่อยดิ
โอเคมันเบาเหรอ
ใช่ใช่เบาเบาอยู่
โอเคโอเคโอเค
โอ้โห โอ้ โหซิกเคาะอย่างแรง
เดี๋ยวปรับให้แป๊บนึง
เหรอ
เรียบร้อยผมตาย ABTV
ก็กากเองก็ต้องใส่ธรรมดามันเป็นธรรมดา
พี่มาอย่าลั่นดิ
ใส่
ไม่พี่อย่าลั่นดิ
ตั้นไร
เสียงมันดัง
ตังแล้วไงไม่ชอบก็ปิดไมค์ไปไม่เป็นไรทีไปทีมาทีพี่ไม่เคยปิดไมค์ใครอะไม่เป็นไรอยากปิด
เอ้ยเฮียแม็กก็ไม่ใส่
พุ่ม
ก็ปิด
ยังไม่ได้บอกไม่พี่เลย บอกว่าไม่มันลั่นให้กดไมค์พูดได้ไหม
อะ
ว่าไงแค่ผม
มาจะทำจังไหนดี
อะไรนะ รับมาล่อดิผมล่อด้วยเอ้ย
แกคุยกับน้องอะไรของแกวะไม่รู้เรื่อง
มันนะไม่รู้เรื่องมันเหวอไอ้เหี้ย
เขาก็บอกแกเหวอแกหลุดแกนอนบ้างนะอะไรก็ไม่รู้
มันน่ะไม่ใช้ร้อยอย่างในสมองคุยกันนี่เลย
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวผมมาแบบ
อีกนานปะเนี่ยผมออกจะอยู่เนี่ยโห
เล่นเลยเนี่ยผมมาแล้วเนี่ยเล่นยาวเลย
โอ้โห
จัดไปดิ
โพสโพสโพส
มา สวัสดีครับ
ชาร์จดันดิ
ปืน
ตายตายหนึ่ง
เดี๋ยวเอาไปให้ต้องก่อนจะได้จบ
โอ้ยเหี้ยเพื่อนไม่ชาร์จวะ
ชาร์จอยู่
ชาร์จเลยเวลาพี่ยิงกดให้อ่ะ
หน้าผมมืด
เป็นไง มัน เป็นไงเสียงเป็นไง
ตายพี่ตาย
มันโอเคแล้ว stream อะ
โอเคนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝากแชร์ลิงก์ stream หน่อยดิ สวัสดีครับอัด XD สวัสดีครับ
ภูมิ เก่งจริงมาช้าพี่ในภูมิเนี่ย
พี่เข้าไปชาร์จในโพสให้แตกกัน
แล้วเคลียร์แล้วสบายวิ่งเดินสบายเลยอะ
จัดไป
เหมือนกับอยู่คนเดียว
ก็มันในเซิร์ฟมันมีแค่เราสองคนเนี่ย
โอ้เอ็นหน้า
ทำอะไรอ่ะ
เข้าหน้าเลยไอ้สัส
ทำอะไรอ่ะฮะทำอะไร
โชว์ไก่ไงโชว์สดโซเชียลเหมือนเรียนมาผิดตรงไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเฮียกูลืมเอาเกาะมากูหัว
สองตัวอะไร
กูหลอนอะไรวะเนี่ย ช่างแม่ง
ก็สองตัวสองตัวบ้าเปล่า
ลุงมาเกาะมาเฉยเลยเสือกเอาหมวกมาไอ้ห่ายิงกับพี่เปล่า
มาเดี๋ยวกดฮะ
เดี๋ยวกูแพ้เด็กแน่เลยสัตว์
เดี๋ยวกด ก็ให้เอานี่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  น้องกดให้ก็ไม่เอาของน้องได้นะจริงๆนะได้นะได้จัดไป
เอาเดี๋ยวเอ้ยพี่เก็บสว่านด้วยสว่านกูยิงแตก
เอาไปเลยกูไม่ใส่เลยชวงสวัสดิ์บ้าบอ
จังหวะนี้ต้องรูดของให้มันเลยอ่ะ
เออลูกของ
เฮ้ยไม่รูดเว้ยในศพพี่ยิงเว้ยพี่จำได้
เอาให้สบายเอาให้สบายใจเลยตรงนั้นอ่ะ
ลูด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 
ให้หมดเลย เดี๋ยวค่อยมารูดเดี๋ยวก็เผื่อสู้ไอ้ภูมิไม่ได้เดี๋ยวต้องไป
ไอคน
เขาเรียกว่าของฟรีสปอร์ตไง
ลงมาเก็ตอีก
เอ้ยไอคนที่อยู่นอกโพสต์เอาเปล่ามาเด้
มาเลย
มาเด้
จัดไป
แต่ไม่
โอ้ย
เรียบร้อย
จัดไปชุดใหญ่ไปกับพี่
เอ้ยไอ้เหี้ยกูว่าแล้วทำไมมันไม่กลัวกูเลยมันเล่น AN
จัดไปชุดใหญ่ไปกับพี่
รอแป๊บน้องภูมิ
อ้าว
แล้วก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกัน
ใน market ไปน้อง
โชว์สเต็ปหมุนไปหนึ่งทีไป
พร้อมแล้วบอก
เก่งจริงเปิดโปรเทคดิ มาเลยได้หมดอะ ได้หมดถ้าสดชื่น
สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่าน
ไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดก
ดูควงมือซะก่อน
พี่มาโทรศัพท์เข้าปะ ทำไม
ใครเปิดไมค์ค้างวะ
ไม่จะได้ดูเวลาว่า ต้องกินยา
ว้าย
ใครเปิดไมค์ค้างวะ โคตรเสียงโคตรรำคาญเลย
เสียงไม้ผมเข้าไม้เหรอวะ ผมว่าผมตั้งไม้กดแล้วนะ
ไม่คนชื่อภูใครวะ
อ๋อน้องภูมิมันกดไม่เป็น
ไอ้ยาให้ตายเลยโรบิน
เออผมปิดไมค์แล้วผมไม่ได้เปิด
นี่ ไมค์ค้างอยู่เลยน่ะ
ปิดไม้แล้วกูได้ยินได้ไงวะ
เออ เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าเพนบอลดีกว่าป่ะเฮ้ย
ให้มันเปิดไปเถอะ
ไม่ใช่ไงมันเข้า
แต่เสียงมันก็ไม่ได้ดังมากมายไง
มันเข้าหูฟังผมไงผมฟังเสียงตีนไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราคนผู้ใหญ่ใจดีอภัยให้เด็กไป
มันต้องอย่างนี้
ใช่ป่ะ
ชิปปิ้งยาร์ดดีกว่า
ภูมิ
User joined your channel.
บ๊ายบาย
อยู่บ้านเหรอ
ชิป ปิ้งยาร์ด
User left your channel.
เยสเทียก็ไม่รู้อ่านไม่ออกใส่กูไม่เก่งเว้ย
ไม่เก่งอังกฤษ
skill ป่านี่ว่ะเซตเนี้ย
แล้วกินข้าวกับอะไร
เออใช่ถูกต้องเฮ้ย
ฮะ
ไอ
คุณกดไม้ดิคุณ
ตู้คอนเทนเนอร์
ฮะ
กดไม้ดิ
ตู้คอนเทนเนอร์
ไม่ใช่แล้วกินข้าวกับอะไร
นะตู้คอนเทนเนอร์
ไปฟังไปย่า ถ้าไปย่าจะได้พูด
บอกไม่ไป
แล้วกินข้าวกับอะไร
จะทำยังไง ไม่ปิดเปิดไว้นั่นแหละ
โหลครับสวัสดีครับ โหลครับสวัสดีครับ โหลว่าไงพวก
แล้วผมเชิญ ใครไป เซิร์ฟชิปปิ้งกันไหนวะมาร์คลืมว่ะ
ยาทอดปลาเค็มไม่ให้นะ
อย่านะอย่านะ สวย ตายปะพี่ขอบังเกอร์พี่ขอบังเกอร์ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปเลยกูโดนของเอง โอ้ยกูโดนยิงแล้ว มัน drop ไม่เป็นที่เป็นทางเลย
เดี๋ยวผมมาเด้อผมไปเอารถไปให้เพื่อนก่อนแป๊บเดียว
โอเคครับ
หน้าบ้าน
ชิปปิ้งไม่
เร็วๆไอ้น้องรักนี่ รีบลงมาเกิดช่วยพี่ก่อนเลย พี่เกิดทัน
เจ๊ใจดีวันเดินทางไม่ได้
พี่อุตส่าห์เสียโอกาสให้น้องตายก่อนนะ
โอ้โห วันหลังนั่งเสียสละก็ได้
ฮะ อย่าเสียงดังดิ
ปั๊มยาก็ไม่ติดโคตรเซ็ง
เหี้ยจะมาว่าไอ้สัตว์
อย่าพูดมากครับอย่าพูดมากครับเล่นแต่มือครับเล่นแต่มือมาปากไม่
ใจเย็น
ขอบคุณมาก
ต้องครับ
ผมขอโทษผมขอโทษ
จริงนะครับ
รอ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 
เล่นแต่มือครับปากไม่ต้องเล่น
เลย ตัดเลยเลยเลย
มาเดสัตว์เย็ดแม่สัตว์ป่าเหรอ
เราได้ยินไหม
หน้าตกใจ เอาเหรอ
ฮัลโหล
ใครแกล้งน้องกู
ฮัลโหล
ครับผม
โอ๊ยโอ๊ย
ยิงดิ
โอ๊ย เลย
ตายเย็ดแม่
ไป ชิปปิ้ง
อะไรนะ
ซ้ายมือน้องซ้ายมือ
ชิปปิ้ง
ขอกูให้หาย ขอจังเลยเหี้ย
เฮ้ยอย่าเล่นแต่อย่าเล่นปากดิเล่นมือเล่นมืออย่างเดียวครับ ปล่อยโอกาสให้น้องก่อนวะ
เจ็ด
โอ้ย ปั๊มยาไม่ทัน
ตายสาม
เซิร์ฟอะไรครับอ๋อเซิร์ฟ DDC ครับ DDZ กู stream อะไรคนดูมันดูน้อยจังวะ
ทำไมคนอื่น stream ทำไมคนดูมันเยอะจัง
อะไรมึง
จะออกไปเนี่ยมึงอ่ะ
ไปไหน
เที่ยว
คุณไม้เดี๋ยวสไน
โอ้ยไปแป๊บนึงเวลาจะหมดแล้วเนี่ย
ดูสมาชิกประชากร
ทองคุยอะไรเหี้ยกูใส่ตั้งนานแล้ว
กูอะไรล่ะ
เบาๆกู stream อยู่เหี้ย
แต่เซิร์ฟก็ปิดอ่ะ
เย็ดแม่คุยกับหญิงอะเด็กแม่
อยู่ทำไมอะ
หญิงก็ลืมเพื่อนเลยนะหนู
ขอเอาของน้ำภูมิไปแตกกระบอกหนึ่งของพี่กระบอกหนึ่ง
โรงพยาบาลมันออกไปหมดแล้ว
ใครก็เก็บ
ตกเอง
แม่ส้นตีนแม่งเก็บของกู
ไปแตกแล้ว
ซิกกูซิกกู
อะไร แตกอะไรแตกด้วยดิ
ซิกกูครับ เล่นเหี้ยอะไร
ดีๆใคร
เอาไปแตกเลยเอาไปแตกเลยเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
รอบพี่หัว
ไม่เอาไม่ต้องกลับ
พวกกะโหลกเลยอ่ะ
ไปวันหนึ่งอะ
เหรอ
หวัดดีหนึ่งคนนะ
เข้ารหัสไอ้สินไปเอา GTA มาดิ
เข้าเกมดิ
เอามาแล้ว
มึจะดูเหี้ยอะไรเนี่ย
มันไม่เกินใจหรอกแต่มันเกินไป VS มี VS ว่ะ
ผมขอสไลด์พี่ก็บอกหนึ่งพี่เอามาให้
กดอะไรเยอะแยะวะ
ฮัลโหล ลงมาเซิร์ฟไหนเนี่ย
วัด
เฮ้ย
แบบว่าก
ดเหี้ยเยอะแยะเนี่ย
อะไรนะ
ไอ้หน้าติมี
ล็อกกี้หนึ่งเหรอ
VS อยู่บ้านสองชั้น
เนี่ย
ไม่น่าหีฮะ กินเหล้าที่ไหนวะเพื่อน
พี่ได้ยินเสียง
ไป
ล็อกที่หนึ่งใช่ปะ
เดี๋ยวตีมเสร็จก่อนไป
โอเคเดี๋ยวลงไป
โอ้ข้างหน้ามีแบบพี่ได้ยินเสียงตีน
เสกโลโซก็มา
ล็อกกี้หนึ่งมันศูนย์คนนะ
มาสัตว์ใครเอาไงกูอะ
เซิร์ฟเลยหาเซิร์ฟเลยแบบเบาๆหน่อย
เดี๋ยวลองดู
มึงล็อกกี้หนึ่งแล้วไปดิสดิอะไรลงเถอะ
จัดสัตว์แป๊บนึงแม่มาเด็ก
อยากจะดูคือ
ไม่ยิงเลย
อันนี้ผมนอนเช้าแล้ว
โดนกูแน่หน้าหี
เซิร์ฟไหนมันไม่
เอาไงครับไปดิมามาดิโคอี้เหรอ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 โอ๊ย
หมดไปดิ
ไม่เคยรอเลยครับได้ไม่เป็นไร
เช้าจัด
เฮ้ยลงมาหน่อยเซิร์ฟปาปิ้งอ่ะ
ชิป
ปาปิ้งเออชิปปิ้ง
ลงวะถ้าลงเดี๋ยวเอาฟ้าขึ้นกันนะ
อะไรนะ
เฮ้ย
ลงกันปะ
จะลงก็ลงดิผมเอา QBZ ไปแจกนะฮะ
ผมปาปิ้งปาปิ้งปาปิ้ง
ชิปปิ้ง
บอกว่าปาปิ้ง
ชิปปิ้ง
ก็บอกว่าปาปิ้งอ่ะ
ปาปิ้งยา
สวัสดีครับทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะเยอะ
พี่มา
เดี๋ยวดิไปหาที่อื่น
ไม่เอาคุณจะ
เดี๋ยวลงมาเที่ยวอย่าพูดมาก
แคมเลย
จะให้พี่ดันเหรอ
เออพี่อย่าดันมา
ต้องปิดประตูด้วย
เสียงแม่งไม้แม่งโคตรดังเลยว่ะ
ปิดไฟ
อะไร
เรียกอะไรไม่รู้ครับ
เลยได้ดิ
กูไม่ได้เสียงตีนเหี้ย
จะปิดหรือจะเปิด
แล้วผมโดนว่ะ
อะไรเลย
เอาไว้ให้
ผมโดนว่ะ
เฮ้ยมึงอย่าพูดมากดิมีไม่มีสมาธิเล่นเว้ย ใจบอกเข้าใจบอก
พูด
โอ้โหเลือดลดเยอะปะ
นี่ใครวิ่งตามอ่ะข้างหลังมีตัวนึงสองตัว
มืดพี่
ฮะ
เริ่มไรอ่ะ
มืด
ไม่ได้อยู่
ชิปปิ้งยาครับ
ผมโดนลุมว่ะ
ไป
เริ่มไรอ่ะ
ไปคิดหาว่าไปไหนเลย
อืม
เกือบแล้วครับเกือบน็อกกู โอ้ย เอ้ยหัวร้อนแล้วโว้ย
ผมลงชิปปิ้งยาร์ดต่อนะ
ชิปปิ้งยา เซิร์ฟที่มันคุยกันได้เหรอ
ใช่ครับ
ใช่
ไปด่าเหมือนกันด่าเหมือนกัน
ไม่ลงเลยเหี้ยลงเซิร์ฟอื่นดีกว่าแป๊บนึงดีกู stream อยู่จะหมดแล้วว่ะ
ไปด่ามาค่อยตอบกัน
สักกูเล่นแป๊บเดียวเท่านั้นแหละไอ้เหี้ย
QBZ ผมแตกไปแล้วบอกนึงละ
กูเล่นชั่วโมงเดียวอะไรสัตว์
อย่าเฮ้ยคนอะไรผมเกิดที่ผมตายครับเป็นไรอ่ะเซิร์ฟเนี่ย
ใครไปกับใครวะ
ธรรมดา
ไปกับใคร
พี่เอ๋โคตรบัก
ไม่กลัวเว้ยสัตว์
ผมนี่เกิดที่ผมตายเลย
ไม่กลัวหรอกสัตว์ตำรวจ แม่18แล้วเว้ยกลัวอะไรวะ ถือว่า
ไปครับ
นี่กูอยู่ไหนอ่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปกันเลยครับ ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาล
โรงพยาบาลผมไม่เห็นคนเลย
มีไหมโรงพยาบาล
ไม่มี
เซิร์ฟอะไรวะ
อุ้ยมันโถมมาเต็มเลย
โอ้
สามตัวสามตัว
ตรงผมเนี่ยช่วยหน่อยผมเนี่ยยิงมัน
เอาให้ตายผม มีตัวครับผม อุ้ยเยอะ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 
มันได้ QBZ ผมไปสองกระบอกแล้ว
มีสองตัวก็ไม่บอก
สองตัว QBZ คู่
ที่ไม่บอกว่ามีสองตัว
ลงมาเลยครับ
ไม่ตายว่ะ แต่
สมอลวิวเนี่ย
เฮ้ยมันไปข้ามไปหลังโรงพยาบาลแล้วมันไปหลังโรงพยาบาลแล้ว
ฮัลโหลสมอลวิวเดือดสมอลวิวเดือดช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วๆโมแม่งไอ้สัตว์
เฮ้ยผมตาย คิวบีแม่งชุดเดียวเลยวะ
ผมเอาไปให้มันสองกระบอกแหละ
ยิงจากไหนอะ
เลยยิงจากหน้าต่างข้างหลังเขาด้วย
ตายโหง
อ้อ ชุดเดียวเอง
ตะมาวิวจัดจ้าน
โด
ง่วงว่ะไม่อยากเล่นละ
ของครับโดของไปแล้วไปแล้ว
ลงไหนกันเนี่ยสมาวิวเหรอ
ผมลงอยู่ตรงดงเนี่ย
อยากไปเล่นล็อกกี้จัง
ผมลงสมอลวิวหน่อยมาช่วยหน่อยดิ ฮะ มากูหล่อหล่อรวยรวยรวย เฮ้ยปอมแล้ว เต็มเลยเฮีย
ตายสอง
เฮ้ยสมอลวิวมีเดือดว่ะ มัน
เดี๋ยวไปหา
โลของมันเลยเฮีย AR เฮียเต็มหมด เลย
User was moved out of your channel. User was moved out of your channel.
ฮะ ได้หมดแล้วพี่ผมกลับบ้านแล้ว ไม่กลับบ้านไปกินเหล้าต่อ เออผมรู้แป๊บนึง
โหแคนในเอสอย่างเยอะอะ5 ตัวแคนในเอสอะ
ลองรอดู
กูเล่นได้ไม่ใช่เหี้ยไม่เล่นได้ ไปแล้ว เป็นผมไอ้สัตว์
User joined your channel.
ยอม พอแล้วไอ้เหี้ยไปกินเหล้าดีกว่า
มันเซิร์ฟอะไรวะเนี่ย
User joined your channel.
แคนในเอสอ ย่างเยอะ
User joined your